สวัสดีครับ ผม NOTENAZE นะครับ วันนี้เราก็จะมาอธิบายถึงการ staking ใน Launchpool นะครับ เพราะว่ายังมีมือใหม่ที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับสำหรับใครที่เคยใช้งานแล้วก็สามารถผ่านคลิปนี้ไปได้เลยไปได้เลยนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยอยากจะให้ดูให้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ จะได้ไม่มีข้อมูลอะไรตกหล่นนะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตรงนี้เราเปิดหน้า Binance มาแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นตรงนี้เขียนว่า D A Binance Launchpool นะครับ ตอนนี้ก็คือมี Launchpool นะครับ วิธีการเข้าไปที่ก็คือกดที่ Finance Binance Earn นะครับ แล้วก็มาที่ Launchpool นะครับ ตรงนี้นะครับ Launchpool เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้เราจะเห็น Launchpool มันจะมีสอง pool นะครับ ก็คือเป็น บี เอ็น บี Pool แล้วก็ บี ยู เอส ดี Pool นะครับ โดยเหรียญที่เราจะได้ก็คือเหรียญ ดี เอ อาร์ นะครับ Mine of Dalarnia นะครับ เป็น Play to Earn บน Binance Smart Chain นะครับสำหรับใครที่ชอบโปรเจกต์ก็สามารถไปดูกันได้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงแค่ Launchpool นะครับ ส่วนเรื่องเหรียญเนี่ยเดี๋ยวทุกคนก็ไปศึกษาแยกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ แล้วก็เข้ามาแล้วกดตรงนี้ครับ บี เอ็น บี Pool ตรงนี้นะครับ พอเราเข้ามาแล้วก็จะแสดงรายละเอียดนะครับ อันนี้จากบรรทัดแรกเลยนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่า Mine of Dalarnia อ่าครับ ก็คือ an action adventure play to earn game on Binance Smart Chain เป็นเกม play to earn นะครับ เป็นคล้ายๆกับการขุดเหมืองใน Dalarnia นะครับ ทุกคนก็ไป search ดูได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ time until listing listing นะครับ ก็คือเวลาที่จะเปิดให้เทรดนะครับ ให้เทรดบนกระดานนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเว็บไซต์ของเหรียญนะครับ White paper แล้วก็อันนี้เป็น Research Report ของ Binance นะครับ อันนี้ก็เป็น Detail Rule กฎกติกานะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายให้ฟังเลยนะครับ โดยทั้งหมดเนี่ย ตรงนี้เป็น total บี เอ็น บี pool reward ก็คือเหรียญทั้งหมดเนี่ยจะมี ยี่สิบสี่ ล้านเหรียญ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ total reward ยี่สิบสี่ ล้านเหรียญ เป็นอของ บี เอ็น บี pool เนี่ย สิบเก้า สิบเก้า ล้านเหรียญนะครับ สิบเก้า สองแสน ส่วน บี ยู เอส ดี ก็จะเป็น สี่จุดแปด ล้านนะครับ ตรงนี้เนาะ คือเขาจะแจกให้กับ pool บี เอ็น บี เยอะกว่านะครับ ทีนี้เราก็มาดูตรงตรงนี้ staking token ก็คือให้ staking เหรียญ บี เอ็น บี นะครับ farming period ระยะเวลา สามสิบ วันนะครับ อ่า today pool reward ก็คือ หนึ่ง วันเนี่ยเขาจะแจก หนึ่งจุดหก ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็ได้เราก็จะได้ตามสัดส่วนที่เรา stake เหรียญ บี เอ็น บี นะครับ ตอนนี้มีเหรียญ บี เอ็น บี stake แล้วทั้งหมด สามจุดเก้า ล้านเหรียญนะครับ ส่วนตรงนี้ตรง yield เนี่ยจะยังจะยังไม่แสดงนะครับ จนกว่าเหรียญเนี่ยจะถูกจะถูก list นะครับ ก็เนี่ยเขาก็จะบอก เอ พี วาย will available after the token list at วันที่ สี่ นะครับ เดือนหน้าวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตรงนี้ตรง staking นะครับ ขั้นต่ำเนี่ยคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แต่ผมอยาก stake ขั้นต่ำให้ดูครับ ใส่จำนวนแล้วก็กด stake นะครับ นี่นะครับ ขั้นต่ำคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือเราจะกด max เลยก็ได้นะครับ พอผ่านไปทุก หนึ่ง ชั่วโมง เราจะสามารถกด claim reward แล้วตรงนี้ก็จะแสดง reward ที่เราเคยรับมานะครับ อันนี้ผมเคยรับไปแล้ว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม ดี เอ อาร์ นะครับ อันนี้คือ บี เอ็น บี Pool แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น บี ยู เอส ดี Pool ก็ทำเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็กด stake ขั้นต่ำก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่นะครับ ขั้นต่ำ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็หรือถ้าเรามีเยอะเราก็กด max stake นะครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้ครับ ถึงเวลาเราก็มากด claim reward นะครับ แล้วรออีก ห้า วัน อีก หก วัน เหรียญก็จะถูก list เราก็จะเอามาขาย หรือเราจะถือไว้ก็แล้วแต่แผนการนะครับ หรือว่าเราจะแบ่งขายครึ่งหนึ่งถือไว้ครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะครับ เผื่อราคามันขึ้น เพราะว่าเราได้เหรียญ เราได้เหรียญมาฟรีใช่ไหม เราก็ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเสี่ยงมาก เราก็นั่งดูไปก่อนว่าราคามันไปในทิศทางไหน นะครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับสำหรับ Launchpool นะครับ แล้วก็มีอีกนิดนึงนะครับก็คือ บี เอ็น บี Vault บี เอ็น บี Vault เนี่ยโดยปกติจากโปรเจกต์ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเรา stake ไว้ใน บี เอ็น บี Vault เนี่ย มันจะถูกเอาไปลงใน Launchpool ด้วยนะครับ แต่ว่าทำไมมันยังไม่ขึ้น ผมไม่แน่ใจว่าครั้งนี้ทำไมมันยังไม่ขึ้น เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเรา stake ใน บี เอ็น บี Vault มันจะไปลง Launchpool ให้อัตโนมัตินะเลยนะครับ เพราะว่าเขาเขาก็เขียนไว้เนี่ย มันจะถ้าลงใน บี เอ็น บี Vault มันจะรวมหมดเลย เป็น Flexible Saving บี เอ็น บี DeFi Staking แล้วก็ Launchpool นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองอ่าผมจะลองดูสักวันหนึ่งว่ามันจะคำนวณ reward ไว้ไว้ไหมนะครับ แต่สำหรับคนที่ดูอยู่ ให้ไป stake ใน Launchpool เลยนะครับ แต่ว่าตรง บี เอ็น บี Vault เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองดูสักหนึ่งวัน อ่าทำทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่า มันจะขึ้นไหมตัว reward เนี่ย ปกติเนี่ย Launchpool reward มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ เนี่ยเหมือนโปรเจกต์ที่ผ่านมา ตอนที่มันมีหลาย ๆ เหรียญ มันก็ได้มาตลอดนะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ขึ้น แต่เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองให้ ส่วนคนคนสอนคนอื่นๆก็ unstake แล้วก็ไปลงใน บี เอ็น บี ไอลงใน Launchpool เลยนะครับ นี่นะครับมันลงเลยนะ แต่ บี เอ็น บี Vault เดี๋ยวผมจะลองให้สักวันหนึ่งว่ามันจะขึ้น reward ไหมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ หากมีอะไรสงสัย คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็หากมีอะไรให้ปรับปรุงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ